จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมจ้ะผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ได้ออกรางวัลแล้วนะคะท่านผู้ชมทางเราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ถูกรางวัลในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม เรามารับการการคำนวณสูตรโดยกันต่อนะคะว่าแนวทางในงวดหน้านะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำแนวทางที่ผ่านมาแล้วในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณของเรานะคะตัวเดียววิ่งหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณนี้เข้าตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันนะคะว่าตำแหน่งของหลักหน่วยบนในงวดนี้นะคะตัวเดียวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรนะคะในงวดหน้านี้นะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณด้วยกันต่อนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะขอชี้แจงผลออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งนะคะท่านผู้ชม ผลออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ได้ออกรางวัลแล้วศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้านะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกศูนย์ เจ็ดรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ออกศูนย์ เจ็ดรางวัลเลขหน้าสามตัวในงวดนี้นะคะสอง สาม หก แปด สาม สี่ สอง สาม หก แปด สาม สี่และสำหรับรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะสอง สาม สี่ หก เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้า หนึ่งนะคะนี่คือผลออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกรางวัลแล้วในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำแนวทางที่เข้านะคะสูตรคำนวณที่เข้าจะเอามาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางในงวดหน้านะคะ สูตรคำนวณที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะตัวเดียววิ่งหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเข้าตรงๆเลยนะคะสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยบนของเรานะคะสูตรนะคะเอาหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยบนนะคะบวกหนึ่งคงที่นะคะท่านผู้ชมการคำนวณเลขเด่นในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลขห้านะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลที่หนึ่งในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี้สามตัวบนออกแล้วเก้าศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชม เก้าศูนย์ห้าเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะเลขห้านะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกมาแล้วเก้าศูนย์ห้านะคะจ้ะแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณด้วยกันต่อนะคะว่าสูตรคำนวณของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จากเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันต่อนะคะ หลักหมื่นนะคะเลขหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสอง สิบสองบวกอีกหนึ่งนะคะสิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นสามนะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดหน้าคืองวดวันที่สิบหกมีนาคมนะคะ จ้ะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรตัวเดียววิ่งหลักหน่วยบนในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสามนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับสูตรคำนวณตัวเดียววิ่งหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสามนะคะท่านผู้ชมเลขสามนะคะในงวดหน้านี้จะมาอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ